ตามติดชีวิตพอสวันนี้คุณปู่พามากินปลาจุ่ม มาด้วยพี่พอส พี่แหม่มอาไอซ์ ปู่ คุณย่า เฟกขิม พันนะฮะก็ เริ่มกินได้แล้ว 50% อ้าวไฟมันลดลงเหรอ ก็มาเลี้ยงฉลองปีใหม่นะวันแรกเลย เดี๋ยวลงคลิปเลย ก็กินเมี่ยงปลา แล้วก็ปลาจุ่ม แล้วก็อะไรเนี่ยแหนมใช่ไหม กับฮอทดอกปลา ครับก็ พี่พอสอิ่มยัง พี่พอสก็เล่นพูตั้งแต่เมื่อวานนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรฮะ กินอย่างเดียว แล้วก็ไปเที่ยวกันต่อ ส่วนแม่ลุงไม่ได้มาไปเที่ยว หนีไปเที่ยวแล้ว ทิ้งพันไว้อยู่กับพี่เฟกพี่ขิมแล้วก็พี่พอสนะฮะ ไม่มีในรูปอยู่แล้ว นี่โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรคนไทยอยู่แล้วเหมือนเดิม ว่างๆก็มาทานกันนะครับสวัสดีครับ